สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวสุดแปลกนะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าปกติเนี่ยนะครับผมภัยแล้งที่แบบว่าทำให้น้ำเหือดแห้งเลย ไม่มีการเพาะปลูกอะไรได้เลยอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคำศัพท์ที่เราอาจจะได้ยินมาจากข่าวถูกไหมแล้วผลของมันก็คือทำให้ผู้คนเนี่ยไม่สามารถปลูกพืชผักได้ชีวิตเนี่ยโอ้โหแย่ไปหมดเลยถูกไหมล่ะครับแล้วสาเหตุที่เรามักจะได้ยินกันจากภัยแล้งเนี่ยคืออะไรการตัดไม้ทำลายป่าถูกปะคงจะไม่มีใครบอกหรอกนะครับผมว่าการปลูกป่าเนี่ยจะทำให้เกิดภัยแล้งขึ้นได้ครับแน่นอนละหลายๆที่บนโลกเนี่ยก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับผมแต่ในวันนี้เองเนี่ยมันมีที่ที่หนึ่งครับที่เรียกได้ว่าเป็นกรณีพิเศษสุดๆเลยนะครับผมที่ต้องตัดต้นไม้หลายหมื่นต้นเลยครับต้องไล่ตัดต้นไม้แบบตัดให้เกลี้ยงเลยนะเพื่อที่จะป้องกันภัยแล้งนั่นเองครับทำไมต้นไม้ถึงก่อให้เกิดภัยแล้งได้ล่ะทุกที่ที่อื่นเนี่ยคือแบบเอ้ยอยากปลูกต้นไม้เนี่ยเราช่วยกันปลูกต้นไม้เถอะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีภัยแล้งถูกไหมต้นไม้เนี่ยโอ้ต้นไม้คือชีวิตนะครับผมแต่ณเมืองแห่งนี้เองเนี่ยต้นไม้นะครับผมคือสิ่งที่คอยทำให้ชีวิตผู้คนเดือดร้อนนะทำให้เกิดภัยแล้งมากมายเลยนะครับผมจนผู้คนเนี่ยขนานนามต้นไม้นะครับผมว่าเป็นต้นไม้ปีศาจเลยนะครับเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงเรื่องราวที่แสนไม่น่าเชื่อนี้เนี่ยแปลกแต่จริงนะครับผมมันคือเรื่องจริงนั่นเองมันเกิดขึ้นที่ไหนกันก่อนแล้วกันนะครับผมเรามาเริ่มที่สถานที่ที่เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นกันก่อนที่แห่งนี้เนี่ยคือเคปทาวน์นั่นเองนะครับผมอยู่ในประเทศเซาท์แอฟริกาหรือว่าแอฟริกาใต้นะครับซึ่งแน่นอนแหละแอฟริกาเนี่ยถ้าเรานึกถึงอ่ะมันก็คงจะเป็นป่าเป็นทุ่งอะไรพวกนี้ถูกไหมแล้วในโซนที่เป็นป่าเนี่ยก็น่าจะมีต้นไม้เยอะถูกปะแล้วทำไมต้องไปตัดมันอีกเลยครับผมหรือว่าถ้าเป็นทุ่งเนี่ยยิ่งไม่ค่อยมีต้นไม้เลยยิ่งต้องไปแบบรักษายิ่งช่วยกันปลูกเลยแต่ในเคปทาวน์เนี่ยเป็นกรณีพิเศษมากๆเลยนะครับต้องไล่ตัดต้นไม้หลายหมื่นต้นเลยตัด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 เข้าไปเพื่อรักษามันเพราะว่ามันมีการปลูกต้นไม้สองชนิดนะครับผมนั่นก็คือต้นสนกับต้นยูคาลิปตัสนั่นเองจริงๆแล้วเนี่ยในตอนแรกเนี่ยนะครับผมที่เคปทาวน์อ่ะไม่ได้มีต้นไม้นี้นะแต่ไอจุดเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้นี้เนี่ยมาจากการที่ว่าในเขตเมืองที่ทำธุรกิจค้าไม้อะไรแบบนี้ก็ได้เอาต้นไม้สองชนิดนี้เนี่ยมาปลูกนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ตัดมาขายแต่ไอ้ต้นไม้สองต้นนี้เนี่ยต้นสนกับต้นยูคาลิปตัสอ่ะเป็นต้นที่เติบโตได้เร็วแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วมากๆนะครับก็ทำให้ในเวลาไม่นานนี้เองเนี่ยต้นสนแล้วก็ต้นยูคาลิปตัสอ่ะก็กินพื้นที่อย่างรวดเร็วเลยนะครับกินพื้นที่ไปมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เอเคอร์เลยครับแล้วทีนี้เนี่ยเฮ้ยมีต้นไม้เยอะมันทำไมกันเคปทาวน์เนี่ยนะครับผมมีคนอยู่ประมาณสี่ล้านคนครับแล้วจุดที่มันกลายเป็นปัญหาเนี่ยก็คือไอ้ต้นสองต้นนี้เนี่ยต้นสนและยูคาลิปตัสอ่ะเป็นต้นที่ ดูดกลืนกินน้ำเยอะมากๆเลยนะครับและนั่นแหละครับผมจากพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ในแอฟริกาใต้เนี่ยเฮ้ยมีป่ามีอะไรเยอะแยะถูกป่ะจากพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยกลับถูกดูดน้ำไปจนแห้งแล้งแห้งเหือดไปหมดเลยโดยฝีมือของสองต้นไม้นี้นั่นเองนะครับต้นสนกับต้นยูคาลิปตัสอันนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสองอันนี้รวมกันนะครับจะต้องกินน้ำเพื่อให้มันโตเพื่อให้มันอยู่รอดได้เนี่ยนะครับผมมากกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านลิตรต่อปีนะครับฟังไม่ผิดนะครับไม่ใช่ ห้าหมื่น ลิตรนะครับผม ห้าหมื่น แล้วก็ ห้าพัน ล้านนะครับผมล้านล้านลิตรโอ้โหมันเยอะมากจริง ห้าหมื่น ล้านลิตรเนี่ยโอ้โหทำไงกันดีล่ะครับแน่นอนเลยครับผมพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับคนก็เลยต้องมาไล่ตัดต้นไม้ยังไงนะครับผมเพื่อลดการกินน้ำของต้นไม้นี่แหละทำให้ผืนดินเนี่ยมันกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยแผนการนี้นะครับผมก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับโดยเป็นโครงการของรัฐบาลขึ้นมาเลยแล้วก็แผนการในการไล่ตัดต้นไม้นี้นะครับผมเพื่อรักษาความอุดมสมบูรณ์และป้องกันความแห้งแล้งเนี่ยจะแล้วเสร็จนะครับผมในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองก็มันเยอะมากๆอ่ะมันต้องค่อยๆตัดค่อยๆทำไปเรื่อยๆถูกไหมไม่ใช่ว่าจะตัดในวันเดียวได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมไอการตัดต้นไม้เนี่ยไม่ใช่การที่ว่าเฮ้ยงั้นเราจะมาล้างเผ่าพันธุ์ต้นสนกับต้นยูคาลิปตัสไปเลยพวกมันกินน้ำเยอะไปอะไรแบบนี้ก็คือตัดเนี่ยตัดไปเยอะมากๆเหมือนกันแต่เราเนี่ยก็จะเหลือปริมาณเอาไว้ที่สามารถควบคุมได้นะครับผมให้มันพอมีเอาไว้ควบคุมได้ไม่ใช่ปล่อยให้มันแบบเติบโตมั่วไปหมดเลยนะครับเพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยไอ้ทั้งต้นสนแล้วก็ต้นยูคาลิปตัสนี่เองอ่ะก็ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆต่อประเทศแอฟริกาใต้เองด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมนอกจากนี้เนี่ยประโยชน์ที่ได้มานะครับผมจากที่เขาดูเฉลี่ยกันมาแล้วนะครับผมไอการตัดต้นไม้นี้นะครับจะช่วยให้ผู้คนในเมืองเนี่ยประหยัดน้ำไปได้นะครับผมมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านลิตรต่อวันเลยนะครับเพราะนอกจากปริมาณที่ต้นยูคาลิปตัสกับต้นสนนะกินน้ำไปแล้วถูกป่ะพอกินน้ำไปอ่ะพื้นดินมันก็แห้งเหือดไงมันก็ทำให้ต้นไม้อื่นๆเนี่ยต้องการน้ำมากขึ้นนะครับก็เปลืองน้ำคูณสองขึ้นไปอีกเลยก็เรียกได้ว่าเป็นแผนการที่เจ๋งมากๆเลยนะแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็แปลกมากๆถูกไหมเพราะเราเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยจะเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในแบบโลกอะที่แบบว่าปกติไอ้ความแห้งแล้งเนี่ยมักจะถูกผูกโยงเข้ากับอะไรครับเข้ากับการตัดไม้ทำลายป่าแต่อันนี้ต้องกลายเป็นการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยเพื่อฟื้นฟูสภาพขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะครับผมแล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์น่าฟังมากๆเลยก็เลยหยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยแล้วหากท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะ request เรื่องราวไหนอยากจะแบบได้เรื่องราวอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันนะครับยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ